ยุคติดขือ ยุคที่มีบุคคลดังกล่าวมาเกี่ยวข้อง เช่นเกมนักวาร์ปขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเป๋าปาเกม และกิมจอมพลัง เพราะพวกเราคือ ชมรมคนติดคือติดคือติดคือ
มาสดสดร้อนๆนี่ครับ 4 โมงนะครับ กลับถึงบ้านพอดีไปศุกร์ที่ 21เราก็จะมาเล่นนี่เลย เอาลงพรุ่งนี้วันเสาร์นี่ครับ Arena Breakout <laughs> มันมีระบบร้านค้าด้วยไปดูร้านค้ากันดีกว่ามีอะไรบ้าง มีอีเวนต์อะไรอ่ะโอ้เป็นพวกกล่องนะฮะ แต่ว่าเจ๋วเลย ซึ่งเวล 9ไปเรียบร้อย ก็ไปแอบเล่นมานิดนึง ไม่มากไม่น้อยนะ อาจารย์ว่าแจ๋วอยู่ครับเกมนี้ โอเคภารกิจอะไรเอ่ยจำวันรับ โอเคครับได้รับหมื่นแล้วเวลละหมื่นเหมือนในเกม ไปดูตัวละครกันดีกว่า นี่ไงแล้วมีพวกหมวกหน้ากากก็ ซึ่งโอ้โหปืนติดสโคปเลยด้วยแต่ว่าแจ๋วเลยฮะ <laughs> ถามว่าไปรูทมา <laughs> ใช่ไปรูทมานะครับอันนี้ตัวในกระเป๋านะ ของตัวละครนะครับ ส่วนบังเกอร์เก็บของก็มีประมาณนี้ครับของที่มี โอ้โหจัดว่าแบบแน่นๆนะฮะมีบางอันที่ยังไม่เนี่ยสำรวจนะครับตรวจสอบนั่นเอง ก็เดี๋ยวไม่ตรวจสอบแล้วกัน ว่าไม่พูดทำช้ากดเข้าไปเล่นเลยทหารรับจ้างนะส่วนผู้แฝงตัวนะครับ คือโหมดอะไรไม่รู้แต่ยังไม่เล่นตอนนี้ไปเล่นโหมดทหารรับจ้าง โอเคครับ ก็เลือกพื้นที่ไล่ไปเลยแล้วกดถัดไปนะฮะฟืบทำการกดเริ่มต้นไปเลยนี่ครับ <laughs> แปลกๆใช่ไหมเมื่อกี้แอบไปมา <laughs> ก็เลยใช้ปืนนี้นะครับโอเคไหนรูทนี้เลยเครื่องมือประจำบ้าน กดค้นหาแบบนี้เพื่อการรูทอะไรนี่กดสำรวจ อ๋อเครื่องเรียกกระแสโอเคเรียงกระแสเอามาครับ โอเคเราค่อยๆนั่งเลยนะครับเวลาคงเหลือ 34 นะครับนี่กดดูปืนอะไรได้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเลยเกมนี้ก็สมจริงนะครับโอเค นี่มีเอียงด้วย <laughs> โอเคนี้ก็กดแมปแล้วไปไหนได้มันต้องมาร์กไปที่เลข 5 แล้วกันนะครับปึ๊บตรงนี้แล้วกันใกล้ๆกว่า โคตรเดือดเลย <laughs> โอ้หลายตัวนะฮะขอตั้งใจแป๊บ ชึบ ผมมาดิ เข้าไปนะครับ เฮ้ย ลูกซองนี่ไงลูกซองเหรอเรียบร้อยกระตุกนิดนึงเข้าไป นั่นเลยฮะ แจ๋ว reloading ฟึบเอามาเลยไหนดูซิมีอะไรบ้าง หมวกน้ำบินนะฮะ ไม่เอาของเราดีกว่า ครับเติมกระสุนด้วย reload ก่อนข้างหน้า ค่อยๆค่อยๆ ชืบ นี่เลยดูกระสุนครับเหลือครึ่งเดียวอันนี้ก็ไปเก็บเอามาจาก ตัวเมื่อกี้ อันไหนไม่รู้ยิงไปก่อนชุบชุบชุบ โอ้ยหมด ดูสิ อ้าว เดี๋ยวนะมีคนยิงเหรอ <laughs> ต้องเช็คโอเคน้อยกว่าครึ่ง ยิงไม่ได้แล้วฮะกระสุนใกล้จะหมดแล้ว เอาล่ะต้องถอยจากตรงนี้ก่อนนะฮะโอเค อือฮึ คืออะไรอ่ะไม่มีเลยเอาลูกซองจากตัวเมื่อกี้มา โอเค ก็อันนี้ <laughs> มารวมกับเพื่อนเราเรียบร้อยนะครับ โอเคก็จับคู่มานะครับจับคู่อัตโนมัติเลย คอยซุ่มนะฮะ ดูซิว่า เฮ้ยเสียงโอ้ยกระโดดเข้าไปตรงนั้นเลยเหรอ เลขหนึ่งไปเลยนาย เราคุ้มไหม แบบเราเดี๋ยวบุกก็ได้มา เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ้ยในนี้ในนี้เนียนเลยนะ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันไหนดูซิมีอะไรบ้าง ปึ๊บโหเกาะ70เลยเหรอเฮ้ยขอหน่อยอ้าวไม่ทันโดนแย่งไปซะละ <laughs> จบละ เอา42ก็ได้ ค้นหานะฮะอันนี้ก็เช่นกัน ข้างล่าง ฟืบอะไรอ่ะโอ้ เอามาเลย โอเค แต่ว่าแจ๋วนะฮะ reloading ไปเลยนะครับ ฟืบต้องนั่ง <laughs> เดี๋ยวเพื่อมีตัวมานะฮะ ดูปืน ก็ดีนะสมจริง <laughs> Call of Duty สนุกกว่าหรือเกมนี้สนุกกว่าไม่รู้ อุ๊ยทำไมลอยอ่ะ <laughs> โอ้ยหมุนด้วยหมุนติ้วเลยดูดิลอยนะโอ้นายคนนี้นะ ฟึบ ยังไงนี่ ก็อันนี้เธอนะครับ โอ้ยทำไร <laughs> อ๋อรูดของโอเคนึกว่า เอามือไป <laughs> จับโอ้โหอะไรนี่เราก็คิดไม่ดีเลย ลูกซองก็ ยังไม่ใช้แล้ว โอเค ฟึบ เฮ้ย ดูอันนี้เราไม่ดูเลย เฮ้ย เกาะ50แล้วขอหน่อย อ่าฮ่า ทัน เฮ้ย มีอะไรไหม เอ้ย ปืน AKM เอามา ของดี เอา โดนแย่งไปซะแล้ว ค้นหาเลยนะ เออ เอามาแล้วกันนะ กระสุน ขอหน่อย อย่างน้อยก็ได้กระสุนแล้ววะ แย่งมาแย่งกลับนะนาย <laughs> ได้เหรอ น่าจะได้แหละดูทรง นี่เป็นกระสุน อ้าว แล้วไม่บอกเกือบเต็มนะ ไม่รู้นะ โอเค ใช้ปืน AK นี้ไปแล้วกันนะ ปืนสั้น แล้วก็ ออกลาดตระเวนแล้วกัน <laughs> แยกทีมไปสักพัก เห็นไหมเลขหนึ่งนำหน้าไปแล้วอะ เราตามเลขหนึ่งไปก็ได้นะ ไปเลยครับ เลขหนึ่ง รอฉันด้วย เอา AK เลยนะครับ ค่อยๆวิ่ง ค่อยๆวิ่ง <laughs> วิ่งก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะมีคนเท่าไหร่ ชึบ กระโดดไปด้วยนะ เจ๋ว เออ เอ๊ะ อ่ะฮะ ไม่มี <laughs> โอเค โอเค ชึบ ต้องวิ่งและเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เสียวจังเลย ชึบ เอาเลขสองทำเครื่องหมาย ลูกซอง ถือไว้ เอ๊ะ แป๊บนะ อ๋อ เรามีกระเป๋าฮะ กระเป๋าเพิ่มความจุ แล้วรีโหลดกระสุนไปเลย โอเค เรียบร้อย ฟึบ อุ้ย 3ตัวเลยนะครับ วิ่งมานี่ โอ้โอ้โอ้ แอบหลังรถนี้แล้วกัน ไม่ต้องแอบ <laughs> ไม่ต้องแอบก็มานี่นั่ง ไม่น่าได้นะ ต้องเปลี่ยนละ เสียวนะฮะ มันมีคนชัวร์ แอบกำบัง ลงมานี้ก่อน น่าจะเยอะเอาเรื่อง ดูดิเห็นปะ อีกตี้หนึ่งบวกอีกตี้หนึ่งนะ เสร็จสิ้น โอเค แล้วเพื่อนเราไปไหนไม่รู้ อ๋อ เลขหนึ่งยังอยู่ในนั้นอยู่เลย เราจะขึ้นไปใน ขึ้นไปหาเลขหนึ่ง โอเค นี่เอา เราก็กดเล็ง <laughs> กดเล็งเฉย โอ้ย เสียง ค่อยๆนะฮะ นี่ เดิน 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 เห็นไหม คลื่นเสียงเราจะเป็นสีเหลืองนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งเนี่ย เราก็จะเป็นคลื่นเสียงสีแดง ซึ่งถ้าวิ่งแล้วคลื่นเสียงสีแดงมันก็แดงเลยนะฮะ <laughs> วิ่งแล้วเป็นคลื่นเสียงสีแดงไปเลย อันนี้ยังเหลืองอยู่ ก็เดินแบบไม่มีเสียง มันจะมีส้มบ้าง แดงบ้าง อาจจะทำให้ฝั่งนู้นได้ยินนะฮะ กด2ทุ่มเลยนะครับ โอเค ฟึบ นั่งก่อน โอ้โอ โอเค ไม่น่าจะมี เลขหนึ่งรอก่อน ฉันกำลังขึ้นไปหา มาแล้ว ลงมาเลยก็ได้ โอเคนายแจ๋ว อู้ เฮ้ย ยังมีเสียงอีกนะ แป๊บๆวิ่งไปก่อน ต้องรอบคอบ <laughs> มันมีความเป็น tactical อยู่ ไม่เคยเล่นเกม tactical มาก่อน เคยเล่นก็ Call of Duty เอ้ย ไม่ดิ ไม่ Call of Duty Ghost Recon เออ นะครับ ผมแบตเหลือ5ต้องดูด้วย ต้องรีบจบแล้วแหละ ดูสิ มากดอีกทีก็2 ทุ่ม คือเมื่อกี้ลืมบอกว่าตาลนะฮะ แต่ปืนเดิมยังกู้มาได้นะครับ AK อันนี้ เออ เย้ย โอ๊ยโอ๊ย เอาไงดีอะ ยิงเลยปะ รอก่อน รอก่อน อุ้ย ระวัง ระวัง ดีคืออีสปอร์ต แป๊บแป๊บ โอ้ย นั่งนั่งนะ ฟึบ ไม่ดี หมอบได้เมื่อกี้ เราหมอบ แต่นั่งชัวร์สุดนะครับ โอ๊ย เอ้า เมื่อกี้กดดูแมป ไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วถ้าเยอะขนาดนั้นเราวิ่งแล้วกัน <laughs> ทิ้งแบบน้องเกมเลยทิ้งเพื่อนถุย <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้น เพราะว่าในนั้นมันเยอะนะฮะ อาจจะมีหลายตัวก็ได้ เรามาแอบตรงนี้ก่อน โอเค ฟึบ นั่งไว้นะฮะ ผมว่าจะไม่มากันนะฮะ เสียวคนตามมาจังเลย โอเค ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ ก็ค่อยนั่งเดินไว้ก่อนนะฮะ เฮ้ย ยังมีเสียงนะฮะ โอ้โห ค่อยๆ ค่อยๆ ฟึบฟึบ โอเค ชึบ ไปแล้วจ้า โอ้โอ้ย นั่งนั่ง เผื่อได้ยิน มีกระตุกบ้าง เพราะว่า <laughs> โทรศัพท์ประมาณนี้ โอ้ยโอ้ย วิ่งเลย เออ ต้องเข้าใจ <laughs> มือถือผมเล่นได้จริง <laughs> เดี๋ยวเล่นได้อยู่ ครับ วิ่ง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  มีกระตุกมากก็คือ ปึ๊บ วิ่งแล้วนั่งอ่ะ ชัวร์สุดไว้ก่อน <laughs> ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ น่าจะไม่มีนะฮะ โอ้ โอ้ยโอ้ย ต้องดูด้วย เสียงมันมาทุกทาง เสียวจังเลย ไม่มีนะ โอเค วิ่งเลย <laughs> วิ่งวิ่ง มันก็นั่งบางครั้งบางคราวก็ได้ เฮ้ย มาตรงนี้กัน วิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ว นั่งไว้ก่อน เอ้ย เสียง เฮ้ย ข้างหน้า นั่นไง นั่นแหละ ไม่เห็นเรานะ <laughs> กระสุนเราหมด จะยิงอะไรล่ะ กระสุนเราหมดใช่ไหม แบบขอแอบตรงต้นนี้ก่อนนะครับ อ๋อ น่ายิงอีกตี้นะ ดูทรงแล้ว ไม่เห็นเรา เมื่อกี้มันไม่เห็นเรานะฮะ นายคนนั้น ดูสิ แมกกาซีนเต็ม โอเค แต่เราจะไปดีไหม เขาเห็นศัตรูฝั่งนั้น เดี๋ยว ค่อยๆย่องนะฮะ <laughs> ยังไม่รู้ตัว <laughs> ไปยิงกับศัตรูอีกฝั่งนึง ไปยิงตรงนู้นนะฮะ และ เหมือนมา เฮ้ย นั่นไง โอ้ ไม่ได้เลย เอาตัวนี้ก่อนเลยละกัน เฮ้ย เพื่อนเขาจะรู้ เราต้องวิ่ง น่าจะมาด้วยกัน เราวิ่งเลยไปแล้ว <laughs> อย่างนี้เลยนะครับ ชั่วจริงๆ <laughs> จะมาลอยอีกตัวได้อีกตัวเฉย ไม่มานะ ไม่ตาม โอเค เดี๋ยวไปแล้วจ้าฮ่า โอ้โห พอแค่นี้รูท เห็นของดีมาเยอะแล้ว ไปกันเถอะ เนี่ย ตรงนี้ อ้าว เฮ้ย ทำไมจุดถอนกำลังปิดเดี๋ยว อะไรนี่ เย้ย ถ้าเสียงวิ่งขนาดนี้ โอ้ แบตเจ้าเหลือ4ด้วย โอ้โอ ทำไงดีอ่ะ หมอบก่อน โอ๊ย โอ๊ย อะไรอ่ะ โดนหนามข้างหลังนะ แบบ นี่พันเลือด เอ้ย ใช่ปะ ใช่ โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อนคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย่